มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จิก ประภาส วาดภาพสีน้ำ ตั้วศรัณยู ยกเป็นพระเอกตลอดกาล จากกรณีวงการบันเทิงสูญเสียดารานักแสดงและผู้กำกับชื่อดัง ตั้วศรัณยูวงศ์กระจ่าง ด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย โดยเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลจุฬาเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา ทำให้เหล่าศิลปินดาราและคนในวงการบันเทิงนั้น ได้ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจและอาลัยต่อการจากไปของตั้วศรัณยู ผ่านทาง Instagram แล้วก็ Facebook ส่วนตัวเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อวานนี้วันที่ 11 มิถุนายน จิก ประภาส ชลศรานนท์ ศิลปินแห่งชาติปี 2561 นักเขียนและก็ศิลปินวงเฉลียง และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน ที่ได้รู้จักกับตั้วในฐานะเพื่อนร่วมคณะสถาปัตยกรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ที่เพจ Facebook กล่าวถึงตั้วศรัณยูวงศ์กระจ่างว่า พระเอกตลอดกาล 42 ปีก่อน เด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่ง เพิ่งมารู้จักกัน หัวหกก้นขวิดเป็นเพื่อนกัน คบกันโดยไม่ต้องสัญญิงสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกันไปตลอดชีวิต แม้ผ่านมาถึงวันนี้มันจะเป็นอย่างนั้น ในกลุ่มเด็กถาปัดกลุ่มหนึ่งที่แต่งเนื้อแต่งตัวมอมแมม เดินสะพายกระเป๋าใบใหญ่ๆ ที่เมื่อเดินผ่านไปทางไหนนั้น นิสิตหญิงมักจะเดินเลี่ยงออกห่างๆ ไม่รู้จะเป็นด้วยกลิ่นตัว ที่เหมือนกับอาบน้ำมาไม่ค่อยสะอาดนัก หรือว่าจะเป็นด้วยผมเผ้าที่ยาวประบ่า จนบุคลิกดูน่ากลัว มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งโดดเด่นกว่าใครๆ ในกลุ่มของหนุ่มขี้หมาก้อนนั้น ใครจะไปคาดคิดว่าเด็กหนุ่มคนนั้น จะเติบโตมาเป็นพระเอกแห่งยุคของประเทศไทยในวันหนึ่งข้างหน้า ในวันนั้นแม้จะแต่งตัวปอนๆ แต่ความปอนไม่อาจบดบังวงหน้าที่ได้รูปของเขา รวมไปถึงรูปร่างที่สูงโปร่งเกินเด็กหนุ่มด้วยกัน เพื่อนๆ นอกจากจะเรียกชื่อเล่นของเขาว่าตั้ว พวกเราเองยังเรียกหยอกเพื่อนคนนั้นว่า ไอ้พระเอก จะว่าไปแล้วเขาเป็นพระเอกจริงๆ พระเอกในแบบที่เราเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง เท่ แมน ลูกผู้ชาย ในแบบที่ผู้ชายเห็นแล้วอยากจะเข้าไปโอบไหล่แรงๆ และในแบบของผู้หญิงที่เห็นแล้วแอบยิ้มให้ ตั้วเป็นที่รักของเพื่อนและรุ่นพี่รุ่นน้อง เขาไม่เอาเปรียบใคร มีน้ำใจ มีสปิริตที่เป็นยอด แทบจะไม่มีครั้งไหนเลยที่เมื่อเพื่อนขอความช่วยเหลือ หรือว่ารุ่นน้องชักชวน ให้ทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมแล้ว ตั้วจะไม่รับปาก ไม่ว่าจะเป็นงานระดับคณะหรือว่างานระดับมหาวิทยาลัย เราจึงเห็นตั้วเล่นรักบี้อยู่กองหน้าเป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน ไปค่ายอาสาพัฒนาถือค้อนปีนป่าย อยู่บนโครงหลังคาอาคารเรียน ที่กำลังสร้างแทบทั้งวัน ขึ้นโต้วาทีกับนิสิตต่างคณะ เป็นหัวหอกนำรุ่นน้องไปสร้างเต็นท์หรือว่าแลนด์มาร์คในกิจกรรมของคณะ และเมื่อถาปัตย์ทำละครเวทีเพื่อหาเงินให้คณะ ใครเล่าจะเหมาะสมเป็นพระเอกได้เท่าตั้ว สามก๊กโชกุน นานเจ้า ละครถาปัตย์ที่ตั้วยึดตำแหน่งพระเอกไว้ทั้งหมด รวมไปถึงไปช่วยเล่นเป็นพระเอกให้ละครฝั่งอักษรศาสตร์อีกหลายเรื่อง เมื่อเรียนจบนั้นตั้วก็ยึดเอาการแสดงเป็นอาชีพ และต้องยอมรับว่าเขาเป็นนักแสดงที่เก่ง จนหาตัวจับได้ยากคนหนึ่งของเมืองไทย ตั้วให้ความสำคัญกับอาชีพนักแสดง เขาเคารพ และตั้งใจกับมันเหมือนกับอาชีพอื่นๆ เหมือนกับชาวนาที่ซื่อสัตย์กับท้องนาตัวเอง เหมือนกับชาวประมงที่รักท้องทะเล ในกองถ่ายภาพยนตร์และละคร ภาพของตั้วที่ปลีกตัวไปนั่งศึกษาบทเพียงลำพัง ไม่มานั่งตั้งกวนเฮฮา จึงเป็นภาพที่คุ้นตา แม้แต่ละครเวทีตั้วก็มักจะหายไปก่อนการแสดง เพื่อทำสมาธิให้พร้อมกับการแสดงที่กำลังจะเกิดขึ้นเสมอ พวกเราจึงเห็นตั้วสามารถสวมวิญญาณเป็นผู้คนได้มากมาย ในบรรณพิภพอย่างสนิทใจ ชายผู้นี้เป็นทั้งชายหนุ่มผู้สูงศักดิ์อย่างชายกลาง เป็นทั้งไอ้หนุ่มลูกทุ่ง นามว่าไอ้คล้าว เป็นดอนกิโคเต้ เป็นกามนิต เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ เป็นโดมผู้จองหอง เป็นผู้กองสยาม เป็นอานนท์ของเจ้าสาว เป็นคุณหลวงอัครเทพวรากร และแม้แต่สุธีสามสี่ชาติ ตั้วก็เคยเป็น สิ่งเดียวที่ผมเห็นในตัวของเขา ที่ทำให้เขาเป็นเอกในการแสดงก็คือ เมื่อเขาพูดประโยคใดออกมา ไม่ว่าจะในนามของตัวละครใดในวรรณกรรม เราจะเชื่อทันทีว่าเขาเป็นดังนั้น เพราะเขาเชื่อในตัวละคร เราจึงเชื่อในตัวของเขา เราจึงร้องไห้ไปกับเขา เราจึงหัวเราะไปกับเขา อย่างมีความสุขเสมอ ถึงวันนี้แล้วตัวเองถูกยอมรับให้เป็นครูทางการแสดงคนหนึ่ง แม้จะไม่ได้เป็นอาชีพครูสอนการแสดงโดยตรง แต่ลูกศิษย์ลูกหาของตัวถึงทุกวันนี้มีไม่น้อย มากกว่าอะไรทั้งหมดก็คือตัวไม่มีค่าย ตัวไม่ชอบสังกัด เขาจึงสามารถร่วมงานกับใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ระดับชาติ อย่างท่านมุ้ย หรือว่านักศึกษาที่เพิ่งหัดกำกับละครเวทีเล็กๆ ที่มีคนดูเพียงไม่กี่ร้อยคน เขาให้ความสำคัญกับทุกคนเสมอกัน ผมจึงว่าเขาจึงเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอ ผมกับตัวคลุกคลีตีโมงกันอย่างหนักก็ประมาณ 5 ปี ที่ร่ำเรียนที่สถาปัตย์ พวกเราไปกินนอนอยู่ที่บ้านของเขาพักใหญ่ รวมไปถึงการได้ไปตะลอนเที่ยวต่างจังหวัด ไปทำละครเล่นกีฬา ไปค่าย และตั้งวงดื่มสุราตามวิสัยคนหนุ่ม หลังจากเรียนจบแล้ว แม้จะอยู่วงการเดียวกัน แต่ว่าเราแทบไม่ได้ร่วมงานกันเลย ผมมุ่งไปทางด้านดนตรี แต่งเพลงเขียนหนังสือ ส่วนตัวก็สะสมสร้างผลงานระดับมาสเตอร์พีซอยู่ตลอดจนเพื่อนๆภูมิใจแทน ได้มาร่วมงานกันจริงๆ ก็คราวที่ทำละครเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องพ่อ ซึ่งตัวมารับบทพระเอกตอนที่ชื่อว่าชีวิตที่พอเพียง และเป็นตอนที่นำพาละครไปคว้ารางวัลยอดเยี่ยมเอเชียนเทเลวิชันอวอร์ดที่สิงคโปร์ ใครที่ได้ดูละครเรื่องนี้ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า พลังของตัวนั้นมีมากมายจริงๆ เมื่อเราต่างมีครอบครัว มีงาน มีบริษัทที่แยกย้ายสาขากันไป นานๆที ก๊วนคนหนุ่มก้อนขี้หมากลุ่มนั้น ก็จะมาพบปะเฮฮากัน ได้พูดจากัน เหมือนครั้งยังเป็นเด็กสักที ในช่วงที่ตัวเป็นพระเอกแห่งยุค เพื่อนๆอาจจะเจอเขาน้อยหน่อย และก็เข้าใจได้ว่างานของการแสดงเป็นนักแสดงนั้นเป็นงานที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เมื่อกองถ่ายขอคิวด่วนมา เป็นธรรมดาที่นักแสดงที่รักการแสดงจริงๆ และอยากให้ผลงานออกมาดี ก็มักจะเสียสละความเป็นส่วนตัว และรีบรับคิวไปทำงานก่อน 2-3 ปีก่อน เราเพิ่งเลี้ยงปีใหม่กัน และก็ได้กลับมาพูดจาไร้สาระเหมือนครั้งยังเป็นรุ่นกระทงกันอีกครั้ง ตั้วยังเหมือนเดิม เป็นที่รักของเพื่อน ไม่เคยถือตัว พวกเราสนุกกันจนบางทีผมก็นึกขัน ว่าชายวัยกลางคนที่ยังสง่างามคนนี้ คนที่ยืนหัวเราะตบบ่าเพื่อนอย่างสนุกอยู่ข้างหน้านี่คือ พระเอกแห่งยุคคนหนึ่งของสยาม ผมถามตั้วในวันนั้นระหว่างที่พักหัวเราะกับเกมสนุกๆที่เราเล่นกัน งานเป็นไงบ้าง วางแผนอะไรไว้ ตั้วตอบสั้นๆแบบไม่ต้องคิด ยังสนุกอยู่ แผนวางไม่เยอะ แต่ดีใจที่ยังมีคนเสนอบทที่ท้าทายมาให้เล่นอยู่ ตั้วเป็นพระเอกตลอดกาลของผมจริงๆ แม้แต่วันจะลาไป ตั้วก็ไปแบบพระเอก ไปแบบไม่ให้ใครเดือดร้อน ไปแบบไม่ให้ใครตั้งตัว ไปแบบพระเอกที่เคยช่วยนางเอก แล้วตอนจบก็ขี่ม้าออกไปจากหมู่บ้านอย่างมีความสุข แม้จะเศร้า เหงาไปสักหน่อย แต่พระเอกคนนี้คงอยากให้พวกเราเก็บน้ำตาไว้ เก็บพลังใจไว้ เก็บสิ่งดีๆ ที่เขาสร้างไว้เป็นความทรงจำตลอดไป และล่าสุดวันนี้นะคะ จิก ประภาสนั้นได้วาดภาพสีน้ำ เป็นภาพของตั้วศรัณยูวงศ์กระจ่าง พร้อมกับโพสต์กลอนว่า เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นครู เป็นศิษย์ซึ่งกตัญญูยิ่งแล้ว เป็นพระสกนิกรผู้จงรัก เป็นท้วนแล้วพ่อแก้วกระจ่างแท้ศรัณยู ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ